สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมจ่าโอ๊ตจากช่องที่ดินระยองแกลงครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมที่เปล่าราคาถูกนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ 5 ไร่ ขายราคาไร่ละ 400,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็ต่อรองกับทางเจ้าของได้เลยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ นส.4 จนะครับ เราพามาชมทางออกทางเข้ากันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ทางเข้าออกจะเป็นทางภาวะจำยอมนะครับ กว้าง 4 เมตรนะครับ มีหลักหมุดนะครับ ปักไว้นะครับ สามารถเข้าออกได้ตลอดนะครับ เนื่องจากที่ที่เราผ่านนะครับ ได้ทำการเซ็นยินยอมนะครับ ปักหมุดไว้แล้ว ราคาไม่แพงเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ รวมยกแปลงก็ 2 ล้านบาท ต่อรองกับทางเจ้าของได้เลยนะครับ สามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ อยู่ในเขตตำบลกระเฉดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ ห่างจากสุขุมวิทถนนสุขุมวิทนะครับ ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวเมืองระยองก็ประมาณ 40 กิโลเมตร สามารถเข้าออกได้หลายทางนะครับ ไม่ว่าจะมาจากทาง บ้านแรงนะครับบ้านค่ายนะครับ หรือจะมาจากเส้นสุขุมวิทนะครับ ประมาณ 10 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับทำสวนทุเรียนมากเลยนะครับ ดินดีน้ำดีนะครับ มีบ่อน้ำเก่าให้1ลูกเลยนะครับ แต่เราต้องทำการขุดใหม่ครับ ปรับปรุงใหม่ เนื่องจากเจ้าของไม่ได้เคยใช้บ่อน้ำเลยครับ ต้องการการขุดใหม่รีโนเวทใหม่ครับ ยกโคกปั้นโคกปลูกทุเรียนครับ ทำสวน บรรยากาศดีมากเลยครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้ๆแหล่งชุมชนนะครับ มีบ้านคนไม่เปลี่ยวนะครับ สามารถ ขยายเขตขอไฟฟ้าเข้าใช้ได้เลยนะครับ ครับเลี้ยวซ้ายออกไปก็จะเป็น ถนนลาดยางนะครับ เส้นกระเฉดนะครับ ทะลุ ออกบ้านค่ายออกบ้านแรงได้นะครับ เลี้ยวขวาไปก็จะเป็นสมานมิตรนะครับสองสลึงอำเภอแกลง นี่นะครับเป็นรายละเอียดกว้างยาวนะครับ ของแปลงนะครับ โฉนดครับ นส.4 จครุฑแดงครับ พร้อมโอน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินแปลงใหม่ ขอบคุณ